สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันวันพุธนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 28 มกราคมนะคะ วันกับคูเปอร์ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณมากๆค่ะคูเปอร์มาตรงนี้ Yes มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ <laughs> เอาซานต้ามาอีกแล้ว เย็นมากเลยทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูคูเปอร์นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูในเรื่องประกันสังคมอีกตามเคยนะคะ ในเรื่องของ ที่เขาถูกหักภาษีนะคะ ในบางรัฐนะคะทุกคนเงินบำนาญประกันสังคมเนี่ยยังคงถูกหักภาษีนะคะ มาดูนะคะว่ามีรัฐใดบ้างนะคะ จริงๆก็มีอยู่ประมาณ 8 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ก็คือรัฐต่างๆเนี่ยก็ยังเก็บภาษีเงินบำนาญประกันสังคมอยู่นะคะ อย่างโคโลราโดนะคะสวัสดิการที่ต้องเสียภาษีสำหรับบุคคลที่มีอายุ 55-64 ปี แล้วก็มีรายได้รวมสุทธินี่ที่ปรับแล้วนะคะมากกว่า 75,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับบุคคลทั่วไป แล้วก็ 95,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับคู่สมรสที่ยื่นภาษีร่วมกันนะคะ Connecticut นะคะสวัสดิการจะถูกเก็บภาษีสำหรับบุคคลที่มีรายได้สุทธิปรับแล้วนะคะตั้งแต่ 75,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้ยื่นภาษีแบบ บุคคลที่เป็นโสดนะคะแล้วก็ 100,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับคู่สมรสที่ยื่นภาษีร่วมกันนะคะมินนิโซตานะคะเงินสวัสดิการที่ต้องเสียภาษีสำหรับรายได้รวมที่ปรับแล้วเกินนะคะ 84,490 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้เสียภาษีโสดแล้วก็ 108,320 ดอลลาร์สำหรับคู่สมรสที่ยื่นภาษีร่วมกันนะคะมอนแทนานะคะสวัสดิการจะถูกเก็บภาษีสำหรับผู้เสียภาษีโสดที่มีรายได้สุทธิปรับแล้วมากกว่า 25,000 ดอลลาร์สหรัฐและก็สำหรับคู่สมรสที่ยื่นภาษีร่วมกันที่มีรายได้สุทธิปรับแล้วมากกว่า 32,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ นิวเม็กซิโกนะคะก็สวัสดิการจะถูกหักภาษีสำหรับผู้ยื่นภาษีเดี่ยวที่มีรายได้สุทธิปรับแล้วนะคะ 100,000 ดอลลาร์สหรัฐขึ้นไป แล้วก็สำหรับคู่สมรสที่ยื่นภาษีร่วมกัน ที่มีรายได้สุทธิปรับแล้ว 150,000 ดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปนะคะ โรดไอแลนด์นะคะสวัสดิการจะถูกหักภาษีหากอายุยังไม่ถึงเกษียณนะคะ 66 ถึง 67 ปีขึ้นอยู่กับปีเกิด หรือสำหรับผู้ที่มีรายได้สุทธิที่ปรับแล้วเริ่มต้นที่ 107,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้ยื่นภาษีแบบบุคคล ที่เป็นโสดนะคะแล้วก็ 133,750 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้ที่สมรสหรือแต่งงานที่ยื่นภาษีร่วมกันนะคะ ยูทาห์นะคะยูทาห์นี้เงินสวัสดิการจะถูกหักภาษีเมื่อรายได้รวมเกิน 54,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้เสียภาษีโสดนะคะ แล้วก็ 90,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับคู่สมรสที่ยื่นภาษีร่วมกันนะคะ เวอร์มอนต์นะคะ สวัสดิการจะถูกเก็บภาษีสำหรับบุคคลที่มีรายได้สุทธิปรับแล้วมากกว่า 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ และคู่สมรสที่ยื่นภาษีร่วมกันเนี่ยที่มีรายได้สุทธิปรับแล้วมากกว่า 65,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะอันนี้ก็คือเป็นรัฐที่ เก็บภาษีเงินบำนาญประกันสังคมนะคะ ก็อย่างที่มันบอกนะคะในบางรัฐเงินบำนาญประกันสังคมก็ยังคงถูกหักภาษี แต่ว่าในอันนี้นะคะเขาบอกว่าทำไมจึงมีการผลักดันให้เปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้นะคะซึ่งจริงๆประเด็นสำคัญก็คือขณะนี้นะคะมีการรณรงค์เพื่อยกเลิกการเก็บภาษีจากเงิน บำนาญประกันสังคมหรือเงินผู้เกษียณนะคะทั้งในระดับรัฐบาลกลางแล้วก็ระดับรัฐนะคะมาตรการลดหย่อนภาษีชั่วคราวสำหรับผู้สูงอายุจากรัฐบาลกลางสูงสุดถึง 6,000 ดอลลาร์ต่อคนนะคะมีจุดประสงค์เพื่อลดจำนวนภาษีที่ผู้ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปต้องจ่ายสำหรับสวัสดิการต่างๆนะคะในขณะเดียวกันเองนะคะผู้อยู่อาศัยใน 8 รัฐที่วันพูดถึงเนี่ยอาจต้องเสียภาษีจากเงินบำนาญประกันสังคมขึ้นอยู่กับรายได้ของตนเองด้วยนะคะเห็นแต่หัวคุบ <laughs> อ่ะ ให้เห็นคุบนิดนึง คุบ โอเค ถึงไหนแล้ว นะคะทุกคนก็มีการผลักดันให้ยกเลิกภาษีที่เก็บจากเงินบำนาญประกันสังคมนะคะเพื่อช่วยให้ผู้เกษียณอายุเนี่ยมีเงินเหลือในกระเป๋ามากขึ้นนะคะซึ่งรวมถึงไม่เพียงแต่ภาษีของรัฐบาลกลางนะคะที่อาจเรียกเก็บจากรายได้นั้นแต่ยังรวมถึงภาษีของรัฐที่อาจเรียกเก็บจากสวัสดิการด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็ มีผู้เรียกร้องเยอะนะคะเพราะว่าภาษีประกันสังคมสำหรับผู้เกษียณอายุที่เกษียณอายุแล้วนะคะที่รับเงินเกษียณจาก socialsecurity อะไรพวกนี้นะคะของประกันสังคมนะจริงๆเวลาเราทำงานเราก็เสียภาษีแล้วนะคะแต่พอเราเกษียณอายุเนี่ยเวลาจ่ายออกมาก็ต้อง <laughs> เสียภาษีอีกมันเป็นภาษีที่ซ้ำซ้อนที่เขาพูดถึงนะคะเขาก็พยายามเรียกร้องหรือผลักดันให้ ไม่อยากให้เก็บภาษีตรงนี้ซึ่งจริงๆก็ พูดถึงว่าก็เป็นรายได้ของผู้เกษียณอายุนะคะ อาจจะต้องเสียภาษีแต่ว่าเราเสียมาแล้วก่อนหน้านี้ไงตอนที่เราทำงานนะใช่ไหมทุกคนเนาะซึ่งจริงๆปัจจุบัน มี 8 รัฐที่วันกล่าวไว้นะคะที่ยังคงเก็บภาษีจากเงินบำนาญประกันสังคมในระดับหนึ่งนะคะจอห์นฮิสตานะคะก็เป็นรองประธานอาวุโสฝ่ายรณรงค์ของ AARP นะคะมีการกล่าวในการบรรยายเมื่อวันที่ 15 มกราคมนะคะ เกี่ยวกับฤดูการยื่นภาษีปี 2026 เขาบอกว่ารัฐเหล่านั้นนะคะที่มีการเสียภาษีก็คือโคโลราโด คอนเนตทิคัต มินนิโซตา มอนแทนา นิวเม็กซิโก โรดไอแลนด์ยูทาห์แล้วก็เวอร์มอนต์นะคะเขาก็บอกว่า ตอนนี้เรากำลังดำเนินการอย่าง เข้มแข็งนะคะเพื่อเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้นะคะก็มีการกล่าวว่าการยกเลิกภาษีของรัฐที่เรียกเก็บจากเงินบำนาญประกันสังคมก็คู่ไปกับการหักลดหย่อนภาษีสำหรับผู้สูงอายุของรัฐบาลกลางชั่วคราวที่เพิ่งประกาศใช้นะคะซึ่งสูงถึง 6,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อบุคคลที่มีคุณสมบัติจะช่วยให้ผู้สูงอายุชาวอเมริกันสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายที่จำเป็น อย่างเช่นค่าอาหารนะคะค่ายาแล้วก็ค่าสาธารณูปโภคได้อย่างมีนัยสำคัญนะคะ ซึ่งอาจจะช่วยได้เยอะนะคะซึ่งภาษีที่ จะต้องเสียปีนี้นะทุกคนที่ 6,000 ดอลลาร์เนี่ยเอาไปหักลดหย่อนเพิ่มก็คือปกติเขาก็มีการหักลดหย่อนอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็ 6,000 ดอลลาร์สหรัฐนี้ก็คือเอาไปเพิ่มจาก จำนวนที่มีอยู่แล้วนะคะซึ่งเป็นการชั่วคราวนะคะทุกคนไม่ได้แบบว่าไปอย่างถาวรนะคะก็มีแค่จนถึงปีที่เขาระบุไว้นะคะก็ <laughs> ในช่วงที่รัฐบาลทรัมป์ บริหารงานอยู่นะคะ ก็ภาษีประกันสังคมแล้วก็รัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรระหว่างการหาเสียงนะคะ ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็มีการกล่าวถึงแผนการจะยกเลิกภาษีสำหรับเงินบำนาญประกันสังคมอะไรประมาณนี้นะคะก็จะแพ็กเกจ One Big Beautiful Bill นะคะทุกคนที่ทรัมป์ลงนามบังคับใช้ในเดือนกรกฎาคมนั้นนะ กลับนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างไปนั่นก็คือโบนัสหรือการหักลดหย่อนภาษีสำหรับผู้สูงอายุสูงสุดถึง 6,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อผู้เสียภาษีที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปนะคะซึ่งจะช่วยลดผลกระทบของภาษีของรัฐบาลกลางที่มีอยู่เดิมต่อสวัสดิการเนื่องจากกฎหมายนี้ผ่านการลงมติด้วยเสียงข้างมากของพรรคเดียวทำให้สมาชิกสภาไม่สามารถยกเลิกภาษีสวัสดิการประกันสังคมได้นะคะก็คือเขาไม่ได้ คือไม่ผ่านที่เขามีการแคมเปญนะคะตอนที่หาเสียงนะคะว่าจะยกเลิกภาษีสำหรับเงินบำนาญประกันสังคมหรือผู้ที่รับเงินเกษียณนะคะแต่ทำไม่ได้เขาก็เลยให้ตัวโบนัส 6,000 ดอลลาร์สหรัฐเพื่อเอามาลดหย่อนภาษีในช่วง ปีที่เขาบริหารงานนะทุกคนซึ่งจะเริ่ม ปีนี้แหละนะคะปี 2026 ก็เอารายได้จากปี 2025 เนี่ยมาเสียภาษีปี 2026 ก็เอาเงิน 6,000 ดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละเอามาลดหย่อนเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ เป็นการชั่วคราวนะทุกคน ก็สภาที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้สำนักงานบริหารของประธานาธิบดีนะคะมีการประเมินเมื่อเดือนมิถุนายนนะคะว่าผู้สูงอายุ88%นะคะอาจได้รับเงินหักลดหย่อนภาษีจากร่างกฎหมายของหรือกฎหมาย One Big Beautiful Bill Act นะคะมากกว่าเงินบำนาญประกันสังคมที่ต้องเสียภาษีเขาว่าอย่างนี้นะคะอย่างไรก็ตามภาษีของรัฐบาลกลางนะคะยังคงเรียกเก็บจากเงินบำนาญประกันสังคมภาษีเหล่านั้นนะคะเป็นแบบก้าวหน้ากล่าวก็คือผู้ที่มีรายได้สูงเนี่ยจะเสียภาษีในสัดส่วนที่มากกว่าของเงินบำนาญ ในขณะที่ผู้รับผลประโยชน์ที่มีรายได้น้อยนะคะ อาจไม่ต้องเสียภาษีของรัฐบาลกลางเลยสำหรับเงินบำนาญประกันสังคมเขาว่าอย่างนี้ทุกคน ผู้รับผลประโยชน์จากประกันสังคมอาจต้องเสียภาษีของรัฐสำหรับเงินบำนาญของตนด้วยนะคะขึ้นอยู่กับว่า พวกเขาเนี่ยอาศัยอยู่ที่ใดนะคะ คาร์ล เดวิสนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของสถาบันนโยบายภาษีและก็เศรษฐกิจ ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร แล้วก็ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดทางการเมือง กล่าวว่ารัฐส่วนใหญ่ไม่เก็บภาษีจากเงินบำนาญประกันสังคมนะคะ ในรัฐที่มีมาตรการลดหย่อนภาษีสำหรับผู้สูงอายุอยู่ในปัจจุบันนะคะ ภาษีเหล่านั้นมักจะใช้กับเกณฑ์รายได้ที่สูงกว่า ดังนั้นข้อเสนอที่จะยกเลิกภาษีของรัฐสำหรับเงินบำนาญประกันสังคม จึงแตกต่างจากมาตรการลดหย่อนภาษีสำหรับผู้สูงอายุของรัฐบาลกลาง โดยมุ่งเป้าไปที่ผู้เกษียณอายุที่มีรายได้สูงกว่านะคะ เดวิดกล่าวว่าผู้เกษียณอายุที่มีรายได้น้อยได้รับการยกเว้นภาษีของรัฐสำหรับเงินบำนาญประกันสังคมอยู่แล้วคำถามก็คือผู้เกษียณอายุที่มีรายได้สูง ควรได้รับการยกเว้นเป็นพิเศษเช่นกันหรือไม่นะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ ประกันสังคมนะคะ ทีนี้การกระแสสนับสนุนการลดหย่อนภาษีสำหรับผู้สูงอายุของคนอเมริกันนะคะ จากข้อมูลของ AARP นะคะ ระบุว่าในปี 2024 นะคะ แคนซัส มิสซูรี แล้วก็เนบราสกานะคะ ได้ยกเลิกภาษีของรัฐที่เก็บจากเงินบำนาญประกันสังคมแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม รัฐเวอร์จิเนียได้อนุญาตให้หักลดหย่อนภาษีจากเงินบำนาญประกันสังคมได้ 100% นะคะ รัฐอื่นๆ บางรัฐที่ยังคงเก็บภาษีจากเงินบำนาญประกันสังคม อย่างเช่นโรดไอแลนด์แล้วก็มินนิโซตามีแผนที่จะยกเลิกภาษีเหล่านั้นเช่นกันนะคะ ก็เดวิดกล่าวนะคะว่าเนื่องจากรายได้ประกันสังคมส่วนใหญ่ได้รับการยกเว้นภาษีของรัฐในรัฐเหล่านี้อยู่แล้ว การออกกฎหมายยกเว้นเพิ่มเติมจึงมุ่งเป้าไปที่ผู้เกษียณอายุที่มีรายได้สูงเป็นหลักนะคะ หากรัฐโรดไอแลนด์นะคะเปลี่ยนไปใช้ระบบยกเว้นภาษีเต็มจำนวนสำหรับเงินบำนาญประกันสังคม ITEP นะคะมีการคาดว่า 75% ของเงินออมจะตกไปอยู่ในมือของครัวเรือนที่มีรายได้สูงสุด 20% ในรัฐนั้นนะคะทุกคน ส่วนรัฐ มินนิโซตานะคะประมาณ 58% ของการลดภาษีประกันสังคมจะตกเป็นของผู้มีรายได้สูงที่สุดตามข้อมูลของ ITEP ในขณะเดียวกันครัวเรือนที่มีรายได้ปานกลางจะได้รับการลดภาษีน้อยกว่า หรืออาจไม่ได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงนี้เลย อันนี้ตามข้อมูลขององค์กรวิจัยดังกล่าวนะคะ ก็เดวิสกล่าวว่าแนวโน้มในปัจจุบันนะคะมุ่งไปสู่การจัดสรรงบประมาณพิเศษสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งทำให้ภาระในการจัดสรรงบประมาณ ของรัฐบาลนะคะตกอยู่กับคนหนุ่มสาวแล้วก็ครอบครัวรุ่นใหม่มากขึ้น แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงด้านภาษีที่เอื้อประโยชน์ต่อผู้สูงอายุส่วนใหญ่นะคะมักมีจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนเลือกอาศัยอยู่ในรัฐใดรัฐหนึ่ง แต่ผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยนิวแฮมป์แชร์นะคะแล้วก็สถาบันอื่นๆพบว่าการลดหย่อนภาษีเหล่านั้นไม่ได้มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจดังกล่าวเสมอไปนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวในเรื่องของประกันสังคมผู้รับเงินบำนาญนะคะในการ ในที่เขาเก็บภาษี เงินผู้เกษียณนะคะ บางรัฐที่วันกล่าวถึงนะคะ ก็มีประมาณ 8 รัฐนะคะ แล้วก็มี การ วิจัยในเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวกับภาษีประกันสังคมของรัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่นนะคะทุกคน ซึ่งก็จะอยู่ในช่วงฤดูการเสียภาษีนะคะ เขาก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาให้เรา <laughs> ได้รับทราบนะคะ ซึ่งคูเปอร์ตอนนี้ ร้อนแล้วนะคะทุกคน จริงๆหนาวนะคะทุกยังไงช่วงนี้นะคะ เห็นข่าวในทีวีค่อนข้างจะหิมะตกนะคะในรัฐต่างๆนะคะ ส่วนรัฐวันนะคะหนาว แต่ว่าปีนี้หิมะไม่เยอะเท่าปีก่อนๆนะคะทุกคนหรือว่ามันยังไม่มา <laughs> ตอนนี้หิมะที่ตกประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะคะ ก็ยังไม่ละลายหมดนะคะ แต่ว่าก็ถนนก็เคลียร์นะคะ ทุกคนยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ คนที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็ขอให้ดูแลสุขภาพอากาศเย็นๆก็ จะออกข้างนอกใส่เสื้อหนาๆทุกคนคลุมให้หมดนะคะ คนไหน <laughs> ที่ต้องเดินไปทำงานเนาะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะวันกับคูเปอร์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ